อีกหนึ่งคดีที่จบไปแล้วแต่ว่ามันมี ผลสะเทือนตามมาคือคดี แม่ของแตงโม ล่าสุดนะฮะแม่ของแตงโมเข้ามาพบอาจารย์ปานเทพที่นี่ ก็อธิบายเรื่องราวต่างๆซึ่งพวกเราก็รับฟัง จนกระทั่งแม่แตงโมบอกว่า เขาจะ ยกเลิกการ ใช้บริการของทนายเดชา นะฮะ ก็ปรากฏว่าเขาบอกมาพักแล้วแต่เราก็เฉยๆอยู่เพราะว่าเราต้องการ รู้ว่าเขายกเลิกจริงหรือเปล่าในที่สุดก็เซ็น บอกทนายเดชาว่าเขายกเลิก ทนายเดชาก็ เซ็นรับมาเรียบร้อยแล้วก็สรุปแล้วว่า ปัญหาการจะต้องอุทธรณ์ปัญหาโน่นปัญหานี่นั้นนะฮะ ก็ต้องกลายเป็นว่าทาง แม่แตงโมก็ต้องหาทนายใหม่ ก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหา นะฮะ ก็ท่านคงจะพอจะเดาออกใช่ไหมว่าใครจะเป็นคนจัดทนายให้ นะฮะ ที่น่าตลก ขบขันมากท่านผู้ชมถ้าจำได้ทนายเดชาเขาบอกว่าหลักฐานเขามีเป็นลังๆแต่ปรากฏว่าพอเซ็นยกเลิกทนายแล้วต้องคืนหลักฐานพวกนี้ มาให้แม่แตงโม เขาคืนกระดาษมาแค่ปึกแค่เนี้ยท่านผู้ชมปึกแค่เนี้ยจากการที่เขาบอกว่าหลักฐานมีเป็นลังๆและนี่คือ ทนายคลายทุกข์ เดชา นะฮะ เรื่องต่อไปก็ต้องว่ากันไปว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นต่อไปอีก แต่ที่แน่ๆนะฮะผมคิดว่าการที่แม่แตงโมตัดสินใจยกเลิกทนายเดชานั้น ก็เป็นพฤติกรรมที่ สามารถจะชี้ชัด ได้ว่าในภาพของแม่แตงโมแล้วทนายเดชาเป็นคนอย่างไร ท่านผู้ชมก็ต้องไปร่วมกันคิดกันเองนะฮะ ส่วนทนายเดชาตอนนี้ยังเงียบอยู่ อาจจะตั้งตัวยังไม่ติดนึกไม่ถึง นะฮะแต่เข้าใจว่าอีกไม่นานก็คงจะออกมาอาละวาดเหมือนเดิม ตามปกตินิสัย ไอ้พวกผมก็ชินชากับเรื่องพวกนี้ไปแล้วท่านผู้ชมครับ